รูปแบบของวิดีโอในรายการวันนี้อาจจะแตกต่างกันไปจากที่คุณเคยดูในช่องผมมาก่อนนะครับ เพราะผมเนี่ยพยายามจะหาคำตอบให้ได้โดยการไปคุยกับพี่ยงยุทธมาด้วยตัวเองนะครับ ผมใช้เวลากับพี่ยงยุทธไปก็หลายชั่วโมง แล้วก็พยายามที่จะ walk in เข้ามาเพื่อที่จะขอให้โครงการเนี่ยได้พาผมไปดูเพราะผมอยากจะเข้าใจจริง ๆ ว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ที่แห่งนี้สามารถขายได้ในราคามากกว่าที่อื่นก็คือทุบสถิติขายได้ หนึ่ง ล้านบาทต่อตารางเมตร ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปฟังกันครับ
หนึ่ง ล้านบาทต่อตารางเมตรนะครับยูนิตที่แพงที่สุดในประเทศไทยใจกลางกรุงเทพมหานคร ราคานี้นะครับบอกไปใครหลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่คุณเชื่อไหมครับว่านอกจากจะมีคนที่สามารถเปลี่ยนความเป็นไปไม่ได้นี้ ให้เป็นไปได้แล้ว เขายังสามารถทำให้โครงการนี้กลายเป็นโครงการในฝันของใครหลาย ๆ คนได้ด้วย โครงการที่ผมกำลังพูดถึงนี้นะครับมีชื่อว่า Scope Langsuan และผู้ที่อยู่เบื้องหลัง Scope Langsuan นี้คือใคร มีแนวคิดในการบริหารยังไง และทำไมเขาถึงสามารถเปลี่ยนความเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นโครงการในฝันของใครหลาย ๆ คนได้ ทั้งหมดนี้วันนี้ผม NopPongsatorn จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะผมเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ ไม่ควรจะถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับ สโคปเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์น้องใหม่ แต่มากล้นด้วยประสบการณ์ เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town ของวงการอสังหาไทยเลย เพราะว่าสโคปเนี่ยมีถึง สาม โครงการที่มีมูลค่ากว่า หมื่นห้าพัน ล้านบาท ใน สาม ทำเลที่เรียกได้ว่าเป็น super prime location ในกรุงเทพมหานครและในประเทศไทยเลย นั่นก็คือทองหล่อพร้อมพงษ์และหลังสวนที่ผมกำลังนั่งอยู่ตอนนี้ครับ ที่เรียกว่าเป็น Talk of the Town เนี่ยจริงๆแล้วสำหรับผมไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่าสโคปแห่งนี้มีแม่ทัพที่บริหารงานอยู่คนที่ได้ฉายาว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการอสังหา และผมเชื่อว่าไม่มีใครในวงการอสังหาริมทรัพย์ไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ นั่นก็คือคุณยงยุทธชัยพรหมประสิทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสโคปจำกัด ซึ่งเขาเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่อยากจะยกระดับอสังหาริมทรัพย์ไทย ให้อยู่ในเวทีโลกหรือ upgrade class ขึ้นไปให้เป็นระดับสากลให้ได้ โดยสโคปเองนะฮะจะเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในสไตล์ระดับ Ultra Luxury ในสเกลแบบ Exclusive ที่โครงการของสโคปเองก็จะมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน ภายใต้แนวคิด Life at its finest ที่ให้ความสำคัญกับ สี่ ด้านในเรื่องของการดำเนินชีวิตประกอบไปด้วยทำเล การออกแบบการบริหารและความเป็นส่วนตัว ซึ่งทั้ง สี่ อย่างนี้เองครับ คือเหตุผลที่สโคปสามารถทุบสถิติ การขายราคายูนิตที่แพงที่สุดไป นั่นก็คือตารางเมตรละ หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งห้องนี้นะครับ สี่ร้อยสามสิบหก ตารางเมตร นั่นก็คือราคา สี่ สี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท ในราคานี้นะครับสามารถขายออกได้ในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์หลังจากเปิดขายเท่านั้นเอง Scope Langsuan เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จในแง่ของยอดขายมากๆเลย เพราะว่าในสภาวะของตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่มันกำลังซบเซาอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ Scope Langsuan ที่ขายในราคาขนาดนี้ในปัจจุบันนี้ขายไปได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่า Scope Langsuan นะครับตั้งอยู่ใน location ที่ prime มากๆ ตรงนี้เองคือถนนหลังสวนนะครับซึ่งมีการซื้อขายที่ดินในเวลาก่อนหน้านี้ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมีการบันทึกสถิติไว้อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อตารางวา และในปัจจุบันนะครับมีการประเมินกันว่าราคาที่ดินน่าจะขึ้นไปถึง สี่ ล้านบาทต่อตารางวาแล้วครับ ผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งหลักๆก็น่าจะเป็นเพราะว่าปัจจัยในเรื่องของทำเลนี่แหละ นี่คือทำเลที่ prime ที่สุดในกรุงเทพหรือว่าในประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะตรงนี้มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกในระดับ ห้า ดาวนะครับ รวมถึงมีสถานทูตกว่า ยี่สิบ ประเทศอยู่บริเวณนี้ เรียกได้ว่าเพลินจิตชิดลมเนี่ยน่าจะเป็น prime area ที่ prime จริงๆ แล้วก็เป็น prime area ที่สุดละของกรุงเทพแล้วก็ประเทศไทย และปัจจัยถัดมาซึ่งเป็นปัจจัยที่ผมอยากจะชวนคุยมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของการออกแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในอาคารแล้วก็ภายนอกอาคาร รวมถึงพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะครับกว่า สองพันห้าร้อย ตารางเมตรเนี่ย Scope ได้ดีไซเนอร์ที่เป็นดีไซเนอร์ระดับโลกมาเป็นที่ปรึกษาในการออกแบบครับ นั่นก็คือ เค พี เอฟ และดีไซเนอร์ชื่อดัง New York base นะครับที่พูดชื่อไปหลายคนในวงการออกแบบรู้จักเขาอย่างแน่นอน นั่นก็คือคุณโทมัสยูฮาเซนผู้ชายคนนี้คือคนที่ออกแบบเพนท์เฮาส์ที่ราคาแพงที่สุดในนิวยอร์กปี สองพันสิบห้า ครับ นั่นก็คือเพนท์เฮาส์ราคา หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าตีเป็นเงินไทยนะครับก็คือ สามพันสามร้อย ล้านบาท ไม่ใช่แค่ที่นิวยอร์กนะครับ แต่ว่าที่ลอนดอนเองก็เป็นฝีมือเขาเช่นกัน กับอพาร์ตเมนต์ที่มีมูลค่าแพงที่สุดในลอนดอน ราคา หกสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือตีเป็นเงินไทย สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่ง Scope นะครับดึงคุณโทมัสเข้ามาช่วยออกแบบที่อยู่อาศัยที่เขาเชื่อว่าจะมีคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับลูกบ้าน และตอบโจทย์ให้กับกลุ่มที่คุณยงยุทธเนี่ยประธานเจ้าหน้าที่บริหารเขาตั้งขึ้นมาว่านี่คือกลุ่มลูกค้าที่เราจะโฟกัสไป คุณยงยุทธใช้คำว่า international premium ผมอยากขยายความนะครับจากบทสัมภาษณ์ของคุณยงยุทธเนี่ยว่า international premium ในมุมของคุณยงยุทธนั่นก็คือเป็นคนที่เจอโลกมาเยอะนะครับอาจจะออกไปท่องเที่ยวเยอะไปทำงานมาหลากหลายที่เห็นของดีๆเห็นที่ดีๆจากทั่วโลกแล้วชื่นชอบ คุณยงยุทธบอกว่าสมมติเราชอบของที่ต่างประเทศเนี่ยเรายังสามารถซื้อของเข้ามาในไทยได้ แต่ว่าบ้านเนี่ยเราไม่สามารถซื้อจากต่างประเทศแล้วก็เอามาตั้งอยู่ที่ประเทศไทยได้ไงครับสมมติเราเห็นบ้านสวยๆสถาปัตยกรรมที่งดงามอยู่ยุโรปอยู่นิวยอร์กอย่างเงี้ยเราอยากเอากลับมาอยู่กรุงเทพมันทำไม่ได้ คุณยงยุทธบอกว่านี่คือโจทย์ของเขาที่จะสร้าง Scope แห่งนี้ให้กลายเป็นที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดสำหรับคนในกลุ่ม International Premium แบบนี้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อคุณเข้ามาที่ล็อบบี้นะครับคุณจะเจอ chandelier ชุดนี้ตั้งคู่กับโซฟาโซฟานี้นะครับชุดนี้มีมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท คู่กับโคมไฟที่คุณไม่มีวันเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะว่านี่คือโคมไฟที่คุณโทมัสยูเอนเซนออกแบบมาใหม่เพื่อโครงการ Scope Langsuan เพื่อที่นี่โดยเฉพาะ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งแวดล้อมที่รายล้อมที่นี่อยู่ หรือว่าสิ่งที่อยู่ภายในห้องครับ เช่น detail เล็กๆ แม้กระทั่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาก็เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์จากลีมาประเทศอิตาลีนะครับซึ่งนำเข้าโดยชนินนะครับคนที่นำเข้าเฟอร์นิเจอร์ในระดับ ultra luxury ในประเทศไทย รวมไปถึง detail ภายในห้องนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นงานดีไซน์โดยคุณโทมัสนี่แหละครับที่เป็นคนออกแบบเองสั่งผลิตเองเฟอร์นิเจอร์หลาย ๆ ชิ้นนะครับก็เป็น handpick โดยคุณโทมัสเองฉะนั้นคุณเชื่อได้เลยนะครับว่าการดีไซน์ใน Scope Langsuan นี้คือการดีไซน์ที่ถูกออกแบบมา เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตโดยดีไซเนอร์ระดับโลกจริง ๆ และอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่สอดคล้องมากับเรื่องของการออกแบบและ location ก็จะตามมาด้วยเรื่อง Privacy หรือว่าความเป็นส่วนตัว ด้วยความที่ Scope Langsuan เนี่ยคือพื้นที่ขนาด สอง ไร่ และมีจำนวนยูนิตเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ยูนิต บวกกับดีไซน์และวัสดุที่คัดมาทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวครับ ตั้งแต่การดีไซน์เช่นที่นี่จะใช้ private lift นะครับก็คือกดลิฟต์แล้วก็ขึ้นไปที่ห้องของคุณได้เลย คนอื่นที่อยู่ห้องตำแหน่งอื่นก็จะขึ้นลิฟต์นี้ไม่ได้ หรือว่าอย่างกระจกที่ใช้ในห้องนะครับก็เป็นกระจกแบบ low E insulated glass นั่นก็คือกระจกจะสามารถซับเสียงจากภายนอกได้เป็นอย่างดี เพราะว่าอยู่ติดถนน แล้วก็จะทำให้คุณประหยัดไฟมากขึ้นเช่นกัน พูดถึงเรื่อง privacy จะมีอยู่หลายจุดด้วยกันที่ผมแบบชอบมากๆ นั่นก็คือเรื่องแรกที่ผมไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเลย ก็คือเขาจะมี space นะครับสำหรับแม่บ้านเป็นเหมือนกับอพาร์ตเมนต์แยกครับให้แม่บ้านโดยเฉพาะอยู่ในตึกเดียวกับคุณนี่แหละ แต่ว่าแม่บ้านสามารถไป service ห้องคุณได้เต็มที่เลย กับอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสำหรับคนที่เป็น pet parent นะครับคอนโดนี้เป็น pet friendly ที่แท้จริงนะฮะหลาย ๆ ที่ที่เราเห็นในประเทศไทย ไม่ได้พูดถึงโครงการอสังหาอย่างเดียวนะครับหลาย ๆ อย่างห้างเองอะไรเองที่บอกว่า pet friendly หลายครั้งมันเป็นแค่ pet allow ก็คือให้หมาเข้าไปได้ แต่มันไม่ได้ friendly ไม่ได้ friendly กับคนเลี้ยงไม่ได้ friendly กับ pet หรือว่าสัตว์เลี้ยงเราน้องหมาน้องแมวเราขนาดนั้น แต่ที่นี่มี pet grooming อยู่ในตัวอาคารเลย กดลิฟต์ลงมาส่งน้องหมามา grooming ขึ้นไปนอนต่อได้เลย อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยคือตัวอย่างของการคิดในเรื่องของ detail จริง ๆ ซึ่งคำว่า privacy ของที่นี่ไม่ได้หมายถึง privacy ด้วยบริการและส่วนกลางอย่างเดียว แต่ privacy เนี่ยรวมไปถึงตัวห้องด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ยูนิตคือยูนิตของที่นี่ และถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับยูนิตเริ่มต้นของเขา หนึ่ง ห้องนอนเนี่ยก็เริ่มต้นที่ แปดสิบ ตารางเมตรแล้ว ในขณะที่บางโครงการโครงการอื่นๆนะครับแปดสิบ ตารางเมตรนี้อาจจะได้เป็นแบบ สอง ห้องนอนหรือว่าห้องสวีทเลย และที่สำคัญที่สุดที่เป็นไฮไลท์ของ Scope นะครับก็คือ Scope มีความตั้งใจที่จะส่งมอบประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็เลยมีการเปิดตัว Aqua ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการ และสร้างประสบการณ์ในการอยู่อาศัยครับ เมื่อ Scope ได้มีการบริการและดูแลโดย Aqua มันเกิดบริการที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เช่นการลงทุนซื้อเครื่องชงกาแฟราคากว่า สี่แสน บาทนะครับนำเข้ามา แล้วก็เอามาชงเพื่อที่จะให้บริการลูกบ้านทุกคน หรือแม้กระทั่งในยิมนะครับในฟิตเนสลู่วิ่งนะครับลู่วิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คือลู่วิ่งที่เอาไว้สำหรับบริการนักวิ่งมืออาชีพ หรือว่านักวิ่งที่ให้สัมผัสได้ดีเหมือนกับออกไปวิ่งจริง ๆ และก็สามารถที่จะถนอมเข่าของเราในระดับที่มัน ultimate เลยอะไรประมาณนี้และลู่วิ่งนี้นะครับราคาอยู่ที่ สอง ล้านบาทที่นี่ service มาให้ถึง สอง ตัว หรืออย่างที่ผม experience มากับตัวเองเลยก็คือรถที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นรถแขกรถของลูกบ้านนะครับทุกคันที่เข้ามาที่นี่ก็จะได้รับบริการแบบ valet service นะครับก็คือมีคนมารับกุญแจแล้วก็เอาไปจอดให้ดูแลอย่างดี ไม่ต้องวนหาที่จอดเองทั้งเราและแขกหรืออีกอันนึงนะครับที่เมื่อกี้เจอลูกบ้านมาแล้วเขาพูดถึงแล้วผมชอบนะก็คือมีเหมือน butler นะครับก็คือคนที่บริการเรา แทบจะส่วนตัวเลย นั่นก็คือสมมติสั่งอาหารมานะครับมาส่งเขาหิ้วไปส่งให้ถึงห้องนะครับหรือเราสั่งของออนไลน์มานะครับไม่ใช่ว่าต้องลงมาเอาที่ส่วนกลางที่นิติบุคคลนะครับเขาเอาไปส่งให้ถึงหน้าห้องเลย นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า Aqua ทำให้แตกต่างได้จริงๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมองแค่มิติของเรื่องการออกแบบ เรื่องของปัจจัยต่างๆ การบริการอย่างเดียวไม่ได้ แต่ปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์สักอันหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของวิธีคิด นั่นคือมองให้เป็นการลงทุนครับถ้าเราซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยมีแนวคิดของการลงทุนพ่วงอยู่ด้วย การลงทุนที่ดีนั่นก็คือมูลค่าของสินทรัพย์ที่เราถือครองอยู่นี้ มันก็จะต้องเพิ่มขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญไม่ลดลงตามกาลเวลา แต่จะต้องเติบโตขึ้นตามศักยภาพของทำเลครับ และอย่างที่เราได้วิเคราะห์กันไปแล้วครับทำเลที่ตั้งของ Scope Langsuan เนี่ยนับเป็นหัวใจของเมืองหลวง และนับว่าเป็นพื้นที่ทำเลทองที่สุดของกรุงเทพมหานครและของประเทศไทยณตอนนี้เลยก็ว่าได้ และอย่างที่เราได้เห็นกันไปในกรณีของ Scope Langsuan นะครับปัจจัยที่ช่วยเพิ่มมูลค่าไม่ใช่แค่เรื่องของทำเลอย่างเดียว แต่นั่นคือเรื่องของการออกแบบสเปคที่ดีการเข้าใจกลุ่มลูกค้าอย่างชัดเจน และที่สำคัญก็คือเรื่องของการบริการที่ออกแบบมาแบบโดดเด่นและแตกต่าง และนี่คือเรื่องราวของ Scope นะครับบริษัทอสังหาริมทรัพย์หน้าใหม่และปัจจัยแห่งความสำเร็จที่เราได้เอามาวิเคราะห์ให้กันฟังกับโครงการ Scope Langsuan และตอนนี้ Scope เองก็ไม่ได้มีอยู่แค่หลังสวนนะครับแต่ก็มีโครงการใหม่ๆที่ขึ้นมาในทำเลศักยภาพเช่นกัน อย่างเช่นที่ทองหล่อซึ่งก็เป็นทำเล super prime ในประเทศไทยเหมือนกัน ตรงนั้นจะเป็นโครงการแบบ all penthouse นั่นก็คือทุกห้องที่ขายเป็นห้องเพนท์เฮาส์ร้อยเปอร์เซ็นต์และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Scope ที่ผมอยากเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครับ และวันนี้ครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืม subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวัน และอย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนอย่างแน่นอน และเหมือนเดิมนะครับอยากให้ผมมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ
และใครที่ยังไม่ได้จอยกลุ่มหลังบ้านของผมนะครับ The Insider Community ก็อย่าลืมจอยกันเข้ามาได้ อันนี้จอยฟรีนะครับ เป็นกลุ่มหลังบ้านเพื่อนๆเราที่เป็นผู้บริหารนักธุรกิจและนักการตลาดที่เข้ามาแบ่งปันสอบถาม แล้วก็แชร์ข้อมูลกันผมว่าเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์แล้วก็น่ารักกันมากๆเลย ก็เข้ามาจอยกันได้นะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ top comment